ปัจจุบันปัญหาการโดนบูลลี่มีให้เห็นโดยทั่วไป โดยเฉพาะภายในโรงเรียน
แกดูสิ คนขี้อวดอะเขาได้อยู่คนเดียวด้วยนะ
เนาะเราก็ไม่ชอบคนที่อวดเก่งหรอกนะ เก่งแค่ในโซเชียล
ใช่ เธอดูสิ ฉันนึกว่าจะมีเพื่อนเยอะที่ไหนได้ไม่เห็นมีเลย
ใช่ นั่งหงอยอยู่คนเดียว นี่ เก่งแค่ในโซเชียลนั่นเหรอ
ก็นึกว่าจะเก่งซะอีก
ใช่
มีสติและสมาธิจะช่วยให้เราผ่านปัญหานั้นไปได้ มีสติคิดก่อนทำก่อนสายเกินแก้